สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อฟุตบอล 365 นะครับ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ตัวเต็งอันคุมทีมลิเวอร์พูลผู้ใหม่ครับพี่น้องเอาไปมึงกันเนี่ย โคตรช็อกโผ10ตัวเต็งเสียบแทนสล็อตหลุดว่อนอีกแล้วเจอร์เก้นคล็อปโผล่อันดับที่ 1 เจอราร์ดลุ้นฝันคัมแบ็กแอนฟิลด์ ต้องบอกว่าถ้ามึงยังผลงานบ่ดีอีกกว่าข่าวอันผู้จัดการทีมคนใหม่มาเรื่อยๆพี่น้องโอ้ย เอาไปมึงนะครับ10ตัวเต็งเสียบแทนสล็อตวาสนาแต่ยังขาเก้าอี้ยังแข็งแรงอยู่นะสำหรับสล็อตนะครับยังไม่ได้โดนไล่ออกในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับแต่สื่ออย่างฟุตบอล365นะครับเอามาให้เราดูว่าใครบ้างที่มีโอกาสนะครับ ส่วนสะเทือนไปทั้งแอนฟิลด์นะครับแม้ปากบอกยังไม่ปลดแต่ผลงานสุดย่ำแย่ของอาร์เนอ สล็อตที่พาลิเวอร์พูลพ่ายแมนซิตี้ 3-0 จนภารกิจป้องกันแชมป์แทบพังทำให้การคาดการณ์ถึงกุนซือคนใหม่ร้อนระอุเป็นไฟ ล่าสุดนะครับมีการเปิดโผ10 ตัวเต็ง โค้ชคนต่อไปที่น่าสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะการปรากฏชื่อของ2ตำนานที่ทำให้แฟนบอลต้องจับตามองนะครับประเด็นร้อนที่คลื่นใต้น้ำเขย่าเก้าอี้สล็อตตอนนี้คำถามไม่ใช่ลิเวอร์พูลจะปลดอาร์เนอ สล็อตหรือไม่แต่คือฟอร์มที่ย่ำแย่นี้พอที่จะทำให้เกิดกระแสคาดเดาในช่วงเบรกทีมชาติหรือไม่คำตอบคือใช่อย่างแน่นอนความพ่ายแพ้ยับเยินจนอันดับร่วงต่ำกว่าสเปอร์และแมนยูคือสัญญาณอันตรายเปิดโผ3ชื่อช็อกโลกตำนานมีสิทธิ์คัมแบ็กสูงอันดับ 1 แบบช็อกโลกเจอร์เก้นคล็อป แม้จะเป็นเพียงแค่ความหวังลมๆแล้งๆแต่ชื่อของ The Nona One ก็ยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งอยู่เสมอความรู้สึกที่มีว่าความเป็นไปได้ในทางเทคนิคที่จะกลับมาคุมทีมหงแดงเพียงทีมเดียวในอังกฤษทำให้แฟนบอลยังคงฝันหวาน แต่ย้ำว่าโอกาสเกิดขึ้นจริงในเดือนนี้แทบเป็นศูนย์อันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 อันโดนี อิลาโอราจากบอร์นมัธและโอลิเวอร์ การ์เนอร์จากพาเลซสองกุนซือฟอร์มร้อนแรงที่กำลังทำผลงานเข้าตาอย่างยิ่งและเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นที่จะถูกสโมสรใหญ่ที่มีความทะเยอทะยานทาบทามอันดับที่ 4 สตีเวน เจอราร์ด นี่คือชื่อที่ถูกถกเถียงกันมากที่สุดแม้ผลงานกับแอสตันวิลล่าไม่สวยหรูแต่พลังแห่งความยิ่งใหญ่ในฐานะนักเตะ ก็ยังทำให้ตำนานกัปตันทีมผู้นี้มีโอกาสติดโผและถูกมองข้ามด้วยเหตุผลทางหัวใจเหนือเหตุผลทางผลงานอันดับ 5 ชาบี อลอนโซเรือลำนี้ได้แล่นออกไปแล้วแม้จะดูเหมือนถูกลิขิตให้กลับมาแต่สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในเร็ววันนี้อลอนโซไม่ใช่คำตอบอย่างน่าเสียดายแต่สายสัมพันธ์และความเป็นไปได้ในอนาคตยังเปิดกว้างอยู่เสมอ ตัวเลือกทางหนีไฟที่เป็นไปได้มากที่สุดหากลิเวอร์พูลต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนตัวเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดคงหนีไม่พ้นคนในพรีเมียร์ลีกที่พิสูจน์ตัวเองแล้วอันดับที่ 6 อูไน เอเมรีตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดหากต้องมีการเปลี่ยนแปลงเร่งด่วนเอเมรีมีทั้งประสบการณ์และเกียรติประวัติในยุโรปและการย้ายจากวิลล่ามาหงแดงก็ถือว่าเป็นก้าวที่ปลอดภัยนะฮะนี่คือตัวเต็งนะครับของเว็บไซต์ฟุตบอล365เขาได้จัดอันดับนะครับโหตัวเต็งเสียบแทนอาร์เนอร์สล็อตก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากนะครับโดยเฉพาะทางด้านชาบีอลอนโซสตีเวนเจอร์ราร์ดนี่นะฮะแล้วก็ทางฝั่งของเจอร์เกนคล็อปก็ยังมีโอกาสนะฮะ เราไปต่อกันที่สื่ออย่าง liverpool.com กันเลยนะครับ ทางออกชั้นยอดคล็อปส่งข้อความด่วนหนุนสล็อตสุดตัว ย้ำคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแม้หงแดงกำลังจมดิ่งนะครับ โอ้ยคิดฮอดเด้บอดเอ้ยเจอเกนคล็อปกลับมาให้กำลังใจสล็อตเอาสอนมาแน่ลูกพี่เจอเก้นคล็อปสอนอันมันคุ้มแน่เฮ็ดจังได ท่ามกลางความกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้าใส่อาร์เนอร์สล็อตหลังพาทีมหงแดงพ่ายยับต่อแมนซิตี้ 3-0 จมดิ่งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนเจอร์เก้นคล็อปอดีตเจ้านายใหญ่ผู้เป็นตำนานของลิเวอร์พูล ได้ออกมายืนยันและให้การรองรับเต็มที่โดยเปิดเผยว่าเขาคือคนหนึ่งที่สนับสนุนการแต่งตั้งสล็อตและยังได้ส่งข้อความส่วนตัวให้กำลังใจทายาทรายนี้อย่างเต็มที่ คำตัดสินจากตำนานทางออกที่ยอดเยี่ยมที่สุดเขาได้เปิดเผยคำพูดที่เขาเคยกล่าวถึงสล็อตตั้งแต่เนิ่นๆโดยย้ำว่าเขาดีใจมากที่สโมสรเลือกกุนซือชาวดัตช์รายนี้ ทั้งที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจใดๆลิเวอร์พูลตัดสินใจเร็วและลิเวอร์พูลก็ได้ทางออกที่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมที่สุดในตัวอาร์เนอร์สล็อต คำพูดนี้คือการการันตีชั้นดีจากบุคคลที่เป็นแฟนบอลรักและเชื่อมั่นที่สุดแม้สถิติปัจจุบันจะสะท้อนถึงความปวดร้าวแพ้7จาก10นัดหลังสุดแต่แฟนบอลหงแดงยังพออุ่นใจได้ว่าการแต่งตั้งครั้งนี้ผ่านการเห็นชอบจากเจอร์เก้นคล็อปและเสาหลักของสโมสรเปิดเผยคล็อปส่งข้อความให้กำลังใจส่วนตัวคล็อปยังเปิดเผยด้วยว่าเขาได้แลกเปลี่ยนข้อความกับสล็อตหลังการรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแม้จะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดแต่ในใจความสำคัญคือการให้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมผมแค่ให้ feedback เชิงบวกในช่วงแรกเพราะเราต่างก็เป็นมนุษย์และเขากำลังทำงานอย่างหนัก เขายังชื่นชมไอเดียการทำทีมของสล็อตด้วยว่ามันชัดเจนมากและนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณจะพูดถึงโค้ชคนหนึ่งได้ กุนซือชาวดัตช์กำลังเผชิญกับบทบาทที่หนักหน่วงที่สุดในอาชีพหลังความพ่ายแพ้เละเทะ ล่าสุดแต่การสนับสนุนอย่างแข็งขันจากเจอร์เก้นคล็อปคือเชื้อเพลิงสำคัญที่ทำให้สล็อตสามารถใช้ช่วงพักเบรกทีมชาติ2สัปดาห์นี้ตั้งหลักเพื่อกอบกู้สถานการณ์ก่อนเดินหน้าลุยศึกหนักต่อไปนะฮะ เราไปต่อกันที่สื่ออย่าง Rising the Kop นะครับ เจ็บจี๊ดถึงทรวง ดอกูเผยเหตุผลปฏิเสธลิเวอร์พูลย้ายทีม2รอบการตอกย้ำความช้ำโชว์ฟอร์มเทพเชือดหงแดงคาตา กูบ่ได้สนใจมึงดอกบ่มากับบ่มาตัว สิไม่อยากอหย่างบอลมีแพ้มีชนะเดินหน้าต่อไปเด้อพี่น้อง แฟนบอลนะครับ ต้องน้ำตาตกในนะครับเมื่อจิมมี่ ดอกูปีกพายุคลั่งของแมนซิตี้ผู้ซึ่งโชว์ฟอร์มฉีกแนวรับหงแดงขาดวิ่นในเกมล่าสุดเคยเป็นเป้าหมายอันดับที่1ที่เจอร์เก้นคล็อปพยายามคว้าตัวถึง2ครั้ง ล่าสุดมีการย้อนรอยคำพูดของดอกูเมื่อปี 2021 ที่เปิดเผยถึงเหตุผลสุดเจ็บปวดว่าทำไมก็ถึงเมินการย้ายสู่สโมสรระดับท็อปอย่างลิเวอร์พูล โดยยืนกรานว่ามันเร็วเกินไปและขอเลือกก้าวขั้นกลางเพื่อพัฒนาตัวเองก่อนคล็อปทุ่มสุดตัวส่งมาเน่เกลี้ยกล่อมแต่ไม่สำเร็จย้อนกลับไปนะครับในปี 2018 และปี 2020 ลิเวอร์พูลพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวดอกูตั้งแต่เขายังเป็นแค่วันเดอร์คิกของอันเดอร์เลชโดยถึงขั้นเชิญเขาชมสนามซ้อมเป็นการส่วนตัวและตามการเปิดเผยของพ่อของเขาซาดิโอมาเน่คือผู้ที่ถูกส่งมาเป็นตัวแทนเพื่อเกลี้ยกล่อมด้วยตนเองแต่ดาวเตะชาวเบลเยียมไม่สนคำหวานเหล่านั้นเขายืนยันว่าการย้ายสู่สโมสรระดับท็อปนั้นมันเร็วเกินไปจึงเลือกย้ายไปอยู่กับรันในฝรั่งเศสแทนและในที่สุดเขาก็มาจบลงที่คู่แข่งตัวฉกาจอย่างแมนซิตี้ความเร็วที่หงแดงขาดฟอร์มตอกย้ำความเสียดาย ในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแฟนบอลหงแดงได้เห็นกับตาว่าทำไมพวกเขาถึงเสียดายนักสำหรับดอกูคือสิ่งที่แนวรุกของลิเวอร์พูลในยุคอาร์เนอ สล็อตขาดหายไปอย่างแท้จริง ด้วยความเร็วสุดจัดเทคนิคที่แพรวๆและการลากเลื้อยที่ปั่นป่วนแนวรับหงแดงแทบยืนไม่เป็นกระบวนท่าก่อนที่เจ้าตัวจะซัดประตูโค้งสุดสวยตอกฝาโลงความพ่ายแพ้ให้กับทีมรักของคล็อป คำพูดสุดมั่นถ้าชอบจริงเดี๋ยวก็กลับมาใหม่แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือคำให้สัมภาษณ์ของโดกูเมื่อ4 ปีก่อนเขาเผยอย่างมั่นใจว่าผมรู้ว่าผมต้องการก้าวขั้นกลางการย้ายไปสโมสรระดับท็อปมันเร็วเกินไปถ้าลิเวอร์พูลสนใจผมตอนอายุ15ถ้าเขาชอบผมจริงพวกเขาจะกลับมาอีกครั้งในอนาคตแน่นอน สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ไม่ได้กลับไปหาเขาอีกแต่ดอกูก็พิสูจน์ตัวเองสำเร็จจนได้เมื่อได้ย้ายมาสู่สโมสรระดับท็อปและใช้ฟอร์มการเล่นของเขาตอกย้ำว่าหงแดงได้ปล่อยเพชรเม็ดงามผู้เปี่ยมไปด้วยความเร็วและภัยคุกคามที่แนวรุกของพวกเขากำลังต้องการหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายที่สุดนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับจากสื่อ This is Anfield หัดยิงเข้าบ้างนาเกลมันซัดตรงเป้าชี้ความจริงถึงลิเวอร์พูลไม่ใช่เวียตที่ฟอร์มตกแต่คือเพื่อนร่วมทีมต่างหาก เดือดยูเลียนนาเกลสมันกุนซือทีมชาติเยอรมนีออกโรงป้องฟลอเรนเวียตลูกศิษย์คนโปรดสุดตัวหลังโดนแกรี่เนวิลสับเรียกว่าเป็นเด็กน้อยในเกมแพ้แมนซิตี้ 3-0 ล่าสุด กุนซือจอมแท็กติกก็ได้ออกมาตอกหน้าลิเวอร์พูลอย่างจังชี้ว่าปัญหาไม่ใช่ฟอร์มการเล่นของเวียตแต่เป็นปัญหาเรื่องการจบสกอร์ของเพื่อนร่วมทีมที่เปลี่ยนโอกาสทองที่เขาสร้างให้นั้นเป็นประตูไม่ได้ต่างหาก ความจริงที่แอนฟิลด์ต้องฟัง ไม่ชอบยิงบอลให้เข้าประตูแม้จะย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลแต่ดาวเตะในวัย 22 ปีรายนี้ยังคงไร้ซึ่งประตูหรือแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกตลอด 11 เกมที่ผ่านมาซึ่งเป็นสถิติที่น่าเป็นห่วงแต่นาเกลสมันกลับโยนความผิดไปที่เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ได้สร้างโอกาสน้อยเลยเพียงแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเพื่อนร่วมทีมไม่ชอบยิงบอลให้เข้าประตูเท่านั้นเอง นี่คือการวิจารณ์ที่เจ็บแสบและตรงประเด็นที่สุดนาเกลมันชี้ว่าปัญหาโดยรวมของทีมที่ไม่เสถียร หลังการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นมหาศาลต่างหากที่ทำให้เวียตแสดงศักยภาพไม่ได้อย่างเต็มที่ จากเด็กน้อยสู่แสงสว่างโอกาสทองหลังเบรกทีมชาติกุนซืออิสราเอลเยอรมันยอมรับว่าผู้เล่นเกมรุกทั้ง 5 คนต่างก็อยากเป็นสตาร์ซึ่งทำให้สถานการณ์ของเวียตซับซ้อนแต่เขาก็ไม่กังวลและยังคงให้ความเชื่อมั่นในการเรียกเวียตติดทีมชาติ สัญญาณที่ดีที่สุดคือฟอร์มในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ชนะเรอัลมาดริดในตำแหน่งปีกซ้ายอิสระซึ่งเป็นจุดที่เขาเริ่มเปล่งประกาย และโปรแกรมที่กำลังจะมาถึงก็เป็นใจลิเวอร์พูลมีคิวลงสนาม 9 นัดก่อนสิ้นปีโดย 5 นัดเป็นเกมในบ้านเจอกับทีมที่กำลังดิ้นรนอย่างหนักเวสต์แฮมและลีดและวูล์ฟแฮมตัน นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญเวียตจะต้องใช้เพื่อพิสูจน์ตัวเองและที่สำคัญกว่านั้นเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลต้องเริ่มตอบแทนโอกาสที่เขาสร้างให้ได้แล้วนะฮะ เฮ้ยกูละเมิด อันซาลากับบ่ส่งให้มันยิงแน่เนาะมันจะได้มีกำลังใจซาลาเอ้ยสิตัวน้องมันเนี่ย เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ว้ายมึงก็ว่ามวนแถบักโอเว่น มันแมนอยู่บ่ละมึงเอ๋ยมึงสิรั่วทั่วเขาลงมึงเด้อโอเว่นฟันธงแมนซิตี้ลิเวอร์พูลยังเหนือกว่าอาร์เซนอลลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ฟันธงให้เลย เบอร์เกอร์โอเว่นนะครับเชื่อแมนซิตี้และลิเวอร์พูลมีภาษีเหนือกว่าอาร์เซนอลหาก ทุกทีมอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดชี้ปืนใหญ่ยังต้องรักษาความสม่ำเสมอแต่มีโอกาสเก็บแต้มสำคัญในฤดูกาลนี้ เบอร์เกอร์โอเว่นนะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าแมนซิตี้และลิเวอร์พูล ยังมีภาษีเหนือกว่าอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้หากทั้งสามทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขานะครับ อาร์เซนอลทำงานอย่างโดดเด่นในช่วงต้นซีซั่นนี้โดยเกมผ่าน 11 แมตช์พวกเขาเก็บไปแล้ว 26 คะแนนนำแมนซิตี้อันดับที่ 2 ถึง 4 แต้มและทิ้งห่างหงส์แดงแชมป์เก่าซึ่งรั้งอันดับที่ 8 ถึง 8 แต้ม อย่างไรก็ตามโอเว่นยังเชื่อว่าถ้าหากทั้ง 3 ทีมอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดงานนี้ปืนใหญ่ยังคงเป็นรองเรือใบสีฟ้ากับลิเวอร์พูลถ้าอาร์เซนอลแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเล่นในฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขาผมคิดว่าบางทีอาร์เซนอลคงเป็นทีมอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุด เมื่อทุกทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะใครก็ได้และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เช่นเดียวกัน สำหรับอาร์เซนอลเรื่องสำคัญคือไม่ทำผิดพลาดมากนักผมเห็นพวกเขาเล่นด้วยความมุ่งมั่นและอาจมีผลเสมอบ้างไม่กี่เกมสไตล์การเล่นของพวกเขาอาจทำให้สามารถรักษาฟอร์มไปได้ตลอดฤดูกาลและเป็นทีมที่แพ้ยาก ตอนที่ลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้ชนะพวกเขาเล่นได้ ดีจริงๆและสามารถเอาชนะ 4 หรือ 5 ประตูแต่ถ้าลิเวอร์พูลเล่นแย่พวกเขาก็ยังเก็บชัยชนะได้ส่วนอาร์เซนอล คุณสัมผัสได้ว่าพวกเขายังสามารถเล่นได้ไม่ดีนักแต่ก็สามารถบดเอาชนะหรือเสมอได้ซึ่งอาจเป็นข้อได้เปรียบของพวกเขาในการนี้แต่หนทางยังอีกยาวไกลโอเว่นระบุนะฮะ กูยังไม่เห็นฟอร์มทีมกูเลยบักโอเว่นเอ้ย 8 สถิติจากการแพ้ 8 เกมบ่งบอกชัดเจนลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงวิกฤตของจริง เลวร้ายเกินรับไหวลิเวอร์พูลนะครับเข้าขั้นวิกฤตหลังพวกเขาแพ้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 5 เกมซึ่งมากกว่าผลงานในซีซั่นที่ผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดี 20 สมัยเมื่อฤดูกาล 2024 ถึง 2025 หงส์แดงนะครับออกไปเยือนแล้วไปแพ้แมนซิตี้พร้อมโดนเรือใบสีฟ้าสอนบอลด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวถือว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มที่เลวร้ายที่สุดของลิเวอร์พูล ในการเล่นเกมใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความพ่ายแพ้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับส่งสัญญาณบางอย่างให้กับอาร์เนอร์สล็อตและลูกทีมของเขาว่าตอนนี้สถานการณ์ของเดอะเรดกำลังย่ำแย่และหากหลังจบช่วงฟีฟ่าเดย์ทุกอย่างยังไม่กระเตื้องสาวกเดอะคล็อปอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก่อนคริสต์มาสก็ได้ ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ไปแล้ว 8 เกมในทุกรายการนับตั้งแต่เปิดฉากซีซั่น 2025-2026 โดยเป็นการแพ้ในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดี 5 แมตช์ทำให้โอกาสการป้องกันแชมป์เริ่มน่าเป็นห่วงแล้ว ปัจจุบันหงส์แดงรั้งอยู่อันดับที่ 8 มี 18 คะแนนตามหลังอาร์เซนอลจากฝูงถึง 8 คะแนนและแพ้ไป 8 เกมทุกรายการส่งผลให้พวกเขามี 8 สถิติไม่น่าจดจำในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายน 1. ลิเวอร์พูลแพ้ในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 5 นัดซึ่งมากกว่าจำนวนที่แพ้ทั้งหมดเพียง 4 นัดตลอดทั้งซีซั่น 2024-25 หลังหงส์แดงแพ้ติดต่อกัน 4 แมตช์เมื่อเดือนที่ผ่านมา 2. ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกทีมแรกที่เสีย 17 ประตูจากการลงเล่น 11 เกมแรกของฤดูกาล ที่ตลกร้ายไปกว่านั้นก็คือทีมแชมป์เก่าในพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เคยทำสถิติในแบบเดียวกันก็คือหงส์แดงยุคเจอร์เก้นคล็อปในซีซั่น 2020-2021 นั่นเอง 3. The Red ภายใต้การกุมมือของอาร์เนอ สล็อตทำสถิติแพ้ในเกมอย่างเป็นการในปี 2005 จำนวน 16 เกมมากกว่าแมนยูยุครูเบน อมริม 14 เกม ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยโดนยกให้เป็นตัวเต็งถูกปลด แต่ตอนนี้กลายเป็นโค้ชอาร์เนอร์ซะแล้ว 4. ปัจจุบันหงแดงแพ้เกมเยือนในพรีเมียร์ลีก 4 แมตช์ติดต่อกัน ซึ่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2012 สมัยที่เซอร์เคนนิธ เดลกลิชรับหน้าที่คุมทีม 5. ลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้วถึง 40% ของเกมทั้งหมด นับตั้งแต่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยหงแดงเทียบที่จะการันตีตำแหน่งแชมป์ลีกในช่วงปลายเดือนมีนาคม แต่ความพ่ายแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เกมถ้วยบิ๊กเอียร์ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีม 6. นับตั้งแต่ฤดูกาล 2011-2022 มีแค่ 2 ครั้งเท่านั้นที่ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแพ้มากกว่า 5 เกม โดยผลงานของแมนซิตี้ทั้ง 2 ครั้ง พวกเขาแพ้ 6 เกมในฤดูกาล 2013-2012 และ 2020-2021 แต่จากการที่อาร์เนอร์ สล็อตฟอร์มแรงไม่มีแผ่ว โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะพลิกสถานการณ์ค่อนข้างยากเหลือเกิน 7. เกมที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยิงประตูไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่แพ้ฟอเรสต์ 1-0 เมื่อวันที่ 14 กันยายนปี 2024 อยู่สถิติยิงประตูติดต่อกันไว้ที่ 44 แมตช์เป็นที่เรียบร้อย 8. เมื่อวานนี้แมนซิตี้มีค่า XG หรือค่าเฉลี่ยความน่าจะเป็นประตูสูงกว่าลิเวอร์พูลเพียง 0.27 เท่านั้น แม้ว่าสกอร์อาจจะดูห่างกัน แต่สถิติพื้นฐานแสดงเห็นว่าช่องว่างระหว่างทั้งสองทีมไม่ได้แย่มากอย่างที่เห็น ค่า XG ของทั้งสองทีมเกือบใกล้เคียงกัน ดังนั้นหงแดงเริ่มใช้โอกาสที่มีให้เฉียบคมมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คงดีขึ้นนะฮะ นี่คือสถิตินะครับ ลูกพี่กูฟ้าวๆเด้อ สถิติอันบ่ค่อยดีเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ